สวัสดีครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย ทุกวันเสาร์ครับท่านผู้ชม จะอยู่กันที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านวังบานอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เบอร์โทรข้อมูลนายฮ้อยทุกคนมีอยู่ใต้คลิปคลิกคำว่าเพิ่มเติมใครดูไม่เป็นให้ลูกให้หลานดูให้หรือไม่ก็โทรมาสอบถามรองเดี่ยวได้ครับผมเปิดหัวตัวแรกครับ สายอ่างอ่างนะครับสายอ่างอ่าง นี่เลยอ่างจริงๆเขาเปิดเปิดนะครับถ้ามีลูกก็นู่นแหละลูกตัวที่ห้าที่หกนั่น นะตัวที่ห้าในท้องนะครับมีนะตอนนี้ มีลูกสาวติดมาด้วยเป็นลูกสาวช้างอุดร นี่แหละครับสายโหลดสายเตี้ยก็ต้องมีการผสมตัวสูงสูงโย่งๆผสมช้างอุดรนะครับ ลูกอยู่ข้างหลังเดี๋ยวค่อยดูดูแม่ก่อน สายเขาสายเขา ท่านผู้ชมเอาไปเลี้ยงนะนี่ โอ้อย่างกับคาราบาวเลยนี่ครับนี่ อ่าถ้าลูกก็ลูกห้าในท้องลูก อ่าที่ติดอยู่นั่นเป็นประมาณตัวที่สี่นะโดยประมาณท่านผู้ชม ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แต่ว่ายังไม่แก่ขนหูไม่ร่วง เอาดูยังไงดูควายไม่แก่นี่ท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ อ่ะขยับหน่อย เอาบางหูนี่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 ขนหูเต็มเลยนะครับ ถ้าควายแก่ขนหูไม่มีนะครับ เลี้ยงดีอยู่ตัวนี้เอ้าอ่างอ่างสูงก็ร้อยสามสิบอัพ นะไม่ได้สูงเยอะ แต่ว่าอ่างมากๆนะครับ ไม่รู้ว่าในท้องมีท้องอีกไหม ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจว่าผสมตัวไหนไว้ โทรมาสอบถามตาเดือนเอาเป็นควายของตาเดือน พร้อมกับลูกสาว เอาลูกสาวช้างอุดรของแท้ของจริง นะครับนี่ ถามตาเดือนก่อนตาเดือนใบหลอดมีไหมตัวนี้ เอามีมีมี เอาไม่เป็นไรว่ามีแล้วก็จบ นี่ อ่าถึงไม่มีใบลองเดี๋ยวก็ดูได้นะบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ใบหลอดก็มีนะครับลูกสาวนะ ลูกสาวช้างอุดรนี่ ของแท้ของจริง อ่ะ หัวยกยก อ่ะมาแล้วเอาผ่านกล้องให้ผมหน่อย ของแท้ของจริงท่านผู้ชมนี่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  เอาปีนด้านหลังยิ่งเลย ปีนด้านนั้นเลยด้านหลัง นี่ครับ เอา ถือว่ามีของจริงครับโอเคครับพอละ ท่านผู้ชม ของแท้ของจริงครับ เปิดไว้สามหมื่นเก้าแม่ลูกลูกสาว ครับ อายุก็ไม่เยอะหรอกลองเดี๋ยวไม่ได้ดูอายุในใบเดี๋ยวดูตรงนี้ก็ได้นะ นี่ประมาณสามเดือนนี่แหละท่านผู้ชมสองสามเดือน ประมาณนี้ไม่เกินนี้ครับ นี่ครับโอ้ โยงดีจังเลยลูกสาวนะ นี่โอ้ เอาเปิดไว้สามหมื่นเก้าครับเป็นควายของตาเดือน โคมแม่ลูกครับ อ่างอ่าง อ่างอ่างนะครับก็เลยผสมช้างอุดรมันก็เลยโย่งก็สูงสูงขึ้นเลยแม่เยอะแน่นอนครับ นะไปร้อยสี่สิบนี่แหละตัวนี้นะ ไม่ต่ำกว่าร้อยสี่สิบเพราะว่าช้างอุดรส่งสูงอยู่แล้วครับนี่โย่งเลย อายุประมาณสองสามเดือนนี่แหละสามเดือนกว่าๆนี่แหละ สามหมื่นเก้าครับเป็นควายของตาเดือนครับผม เอาโอเคครับ ชุดแรก ชุดที่สอง สายอ่าง สายอ่างเหมือนกัน แต่ตัวนี้ไม่มีลูกแต่ว่าท้องแล้วสามเดือน ครับท้องแล้วสามเดือน นี่ครับ ควาย ชุดนี้ผสมตัวดีๆไว้นะแต่ว่าตัวนี้ใบหลอดไม่มีแต่ว่าท้องแล้วนี่ เปิดไว้สามหมื่นถ้วน ชุดนี้ความสูงใกล้เคียงกัน นะร้อยสามสิบอัพนิดๆ นี่ประมาณร้อยสามสองสามสามได้อยู่นะร้อยสามสามได้อยู่ตัวนี้ นี่นะครับท่านผู้ชมอ่างนี้จังเลย โอ้ควาย ควายคอกนี้อ่างดีเอามาคอกเดียวกันนะ นะน่าจะท้องตัวดังๆแหละ แต่ว่าใบหลอดเพิ่นไม่ได้ให้มา ครับแต่ว่าท้องแล้วนะครับประกันท้อง ท้องสามเดือนสามหมื่นถ้วนครับ ควายของตาเดือนถ้ามีลูกก็ โอ้มันน่าจะเป็นลูกตัวที่สองเอง ครับ ลูกตัวที่สองในท้องนะ ไม่เกินนี้แน่นอนครับดูจากเขาแล้ว เผลอๆเป็นตัวแรกนะถ้าเกิดว่าเขาห่างลูกอะ่ะ ผิวพรรณดีอ่างดีอ่ะสูงไม่ได้เยอะแต่ว่าอ่างมากๆน่าจะใส่ช้างอุดรไว้ด้วยกันหรือเปล่าไม่รู้นะไม่แน่ใจ อ่ะไม่มีข้อมูลนะตัวนี้นะแต่ว่าท้องล้านเปอร์เซ็นต์รับประกันท้องด้วยสามหมื่นถ้วน เป็นควายของตาเดือนครับ เอา ไปดูอีกตัวหนึ่งตัวผู้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ อันนี้สามหมื่นห้า สูงร้อยสี่สิบอัพ แต่อัพเท่าไหร่ไม่รู้นะร้อยสี่สิบอัพอยู่แล้ว ตัวนี้สามหมื่นห้าครับ ตัวผู้นะ นี่เลยเอา เป็นตัวผู้นะครับอายุจะเข้า จะเข้าสามปี จะเข้าสามปี อู้ยาวดีจังเลย นี่นี่นี่ยาวดี ยาวเลยครับ สามหมื่นห้าต่อรองเอา แต่เดือนตัวเล็กเท่าไหร่ เอาหนึ่งหมื่นอีกตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม เป็นตัวเมีย อันนี้หมื่นถ้วน หนึ่งหมื่นถ้วนครับ ตัวสุดท้ายของตาเดือน เป็นลูกสาวนะ ยาวๆโอ้ยาวดีจังเลย ตัวละหนึ่งหมื่นครับตัวสุดท้ายครับเป็นควายของตาเดือนทั้งหมดครับเอา ยาวเลยของตาเดือนครับ สนใจก็โทรสอบถามต่อรองกับตาเดือนนะครับผมอันนี้ตัวสุดท้ายนี้อายุประมาณเก้าสิบเดือน นะความสูงก็ร้อยยี่สิบตัวประมาณครับ เอาโอเคครับ เดี๋ยวไปดูของนายฮ้อยท่านอื่นๆบ้าง เอาครับชุดนี้เป็นควายของพี่สำราญ ท่านผู้ชม ควายของพี่สำราญ นี่ครับนี่ เป็นตัวเมียนะ อายุปีกว่าๆโอ้แต่ว่า หนังหนาดีอะหนังหนามากเนื้อหนังเขาดีนะ เขายืนไม่ดีเฉยๆนะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อน ควายของพี่สำราญนะครับ หัวโหนกดี แข้งขาดี เปิดไว้หมื่นเก้าพันห้าร้อย อ่ะ เปิดไว้หมื่นเก้าพันห้าร้อย ตัวนี้นะ ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย เอาให้ดูท้ายก่อน ขยับหน่อยลูก นี่ ตัวเมีย โคนหางใหญ่มากมันเป็นน่าจะเป็นลูกสอดนะท่านผู้ชมแต่ว่าไปเลี้ยงในป่าในเขาเฉยๆ นี่ครับนี่ ตัวจริงสวยนะครับตัวจริงสวย ไม่รู้ว่าถ่ายในกล้องมันขึ้นไหมแต่ตัวจริงสวยมาก หนึ่งหมื่นเก้าพันกับห้าร้อย เป็นควายของพี่สำราญอายุปีกว่าๆ ความสูง ร้อย ร้อยสามสิบอัพ อัพเท่าไหร่ไม่รู้นะ เราตีไว้ประมาณนี้แหละประมาณร้อยสามสิบสาม สามสี่นี่แหละท่านผู้ชม ร้อยสามสิบสี่บวกลบ โดยประมาณนะ ลองเดี๋ยวไม่ได้วัดหรอก แต่ว่าประมาณนี้แหละไม่ค่อยพลาด เปิดไว้หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับเป็นควายตัวเมีย อ่าตัวจริงสวยมากๆใครอยู่ใกล้มาดูนะ เขาหนังหนาดี หนังหนาดีครับตัวนี้ตัวจริงสวยครับตัวจริง อยู่ในกล้องไม่รู้เป็นยังไงเอาโอเคครับเป็นควายของพี่สำราญครับผมต่อเนื่องกันกับควายของพี่สำราญแถมให้อีกสองตัวจริงๆมีเยอะอยู่บนรถน่ะ พี่สำราญขายไปเกือบหมดแล้วมั้งเหลืออยู่สามตัวนี่แหละ เอามีอยู่ ตัวนี้ ก็เป็น ควายตัวเมียตัวนี้นะ ตัวเมีย ตัวนี้ตั้งไว้ก็คือหมื่นถ้วนต่อรองเอานะครับ หนึ่งหมื่นถ้วนตัวนี้นะครับ นี่ ตัวเมียอายุปีกว่าๆครับท่านผู้ชม ปีกว่าๆหมื่นถ้วนครับความสูงก็ร้อยยี่สิบโดยประมาณ นะครับ เป็นควายตัวเมีย เอากำลังต่อรองกันอยู่ท่านผู้ชมจะทันไหม <laughs> ตัวละหมื่นต่อรองเอา เอา ตัวนี้นะตัวเมียนะครับ หมื่นถ้วนครับเป็นควายของพี่สำราญอายุปีกว่าสูงร้อยยี่สิบ เอาไปดูอีกตัวหนึ่ง ตัวผู้ ตัวนี้หมื่นกับห้าร้อย เอาไปจับสัตว์ เอาไปเลี้ยง หมื่นกับห้าร้อยต่างกันห้าร้อยนะ เอาแต่ว่าเป็นตัวผู้ตัวนี้ ถ้าเอาเป็นคู่ก็ยกได้ อ่ะตัวนี้สูงกว่าตัวผู้ตัวนี้ก็สูงประมาณร้อยยี่สิบสองยี่สิบสาม หมื่นห้าร้อยตัวเมียหมื่นเอา อายุปีกว่าๆเหมือนกันสนใจตัวไหนก็สอบถามต่อรองกับ พี่สำราญครับผมมีอยู่ สองตัวครับโอเคครับเอาครับท่านผู้ชมชุดนี้เป็นควายของน้องอ้อม กดมาเร็วๆกดมาไวๆช้าหมด ไม่ทันแน่นอนเพราะราคา เพราะว่าราคาไม่แพงเอาแม่ลูกพร้อมกับลูกชายดูแม่ก่อน นี่ครับ อันนี้สูงประมาณร้อยสามสิบสามบวกลบ โอ้ยสามห้าบวกลบได้อยู่อ้อมได้อยู่นะประมาณนี้ ครับผมตีไว้ร้อยสามห้าบวกลบโดยประมาณ ลูกยังอ่าเป็นสาวๆอยู่นะเพิ่งจะลูกแรกลูกสองเองนะครับ ถ้ามีในท้องก็เป็นตัวที่สอง นี่ครับ ร้อยสามห้าบวกลบ พร้อมกับลูกชายช้างอุดร ใบหลอดไม่ต้องถามหา ดูตัวเอา ท่านผู้ชม นี่ครับ ใบหลอดไม่มีนะ แต่เป็นลูกชายช้างอุดรเอาท่านผู้ชมดูเอานะครับนี่หัวยกๆหางสั้นๆ <laughs> ไม่ดูไม่ยากหรอกลูกช้างอุดรนะท่านผู้ชม ประมาณนี้แหละ นี่ครับ อายุประมาณสองเดือนกว่าถึงสามเดือนนู้นสูงมาก สูงเลย นะครับ เอา เปิดไว้สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไม่มีแล้ว ตลาดอื่นไม่มีแล้ว แม่ลูกลูกชาย แม่ร้อยสามห้าบอกลบ แต่ว่าเลยอยู่แล้วร้อยสามห้า ลองเดี๋ยวตีไว้ให้นะครับประมาณร้อยหกร้อยสามหกสามเจ็ดแหละ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเป็นควายของน้องอ้อม โคมแม่ลูกลูกชายช้างอุดร ถูกมากๆจะหาซื้อที่ไหนได้สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับผม เอารีบโทรมานะครับรายละเอียดอะไรต่างๆโทรถามน้องอ้อมนะครับอันนี้ไม่มีใบมีหลอดให้นะครับท่านผู้ชมดูแค่ตัวเอานะ ข้อมูลประมาณนี้แหละครับผมเอา โอเคครับ ชัดเจน เอาครับชุดนี้เป็นควายของน้องเน่ง เป็นโคมแม่ลูก ลูกตัวเมียสวยๆ นะครับ แม่ก็ลูกสามในท้องโดยประมาณ นะครับตัวนี้เป็นตัวที่สอง นี่นะลูกสาวนี่นะท่านผู้ชมเป็นตัวที่สองโอ้วันนี้ มีแต่คู่แม่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย แม่ก็สูงประมาณร้อยสามสิบบวกลบ ร้อยสามสิบบวกลบ ลูกตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองเป็นลูกสาว ครับ ไปไปดูลูกกัน นี่แม่ก็ประมาณนี้แหละร้อยสามสิบบวกลบโดยประมาณ โหลดลงมาก็อาจจะนิดๆนะไม่ถึงนิดๆนะแต่ว่าปิ่มๆนี่แหละปิ่มๆร้อยสามสิบนี่แหละครับ อ่ะพร้อมกับลูกสาวมาดู ท่านผู้ชมนี่ โอ้เนื้อหนังดีนะสีออกดอกเราเอาหนีคน ให้ดูก่อน อ่ะลูกสาวนะ น่ารักดี นี่ อายุก็ประมาณสองเดือนนะครับ ลูกสาวอายุประมาณสองเดือนพร้อมกับแม่ ร้อยสามสิบบวกลบ ลูกตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองเปิดไว้สองหมื่นสอง สองหมื่นสองครับท่านผู้ชม โทรสอบถามต่อรองได้นะราคานี้สองหมื่นสอง เป็นควายของอน้องเน่งครับข้อมูลเบอร์โทรเดี๋ยวจะลงให้ ใต้คลิปเพิ่มเติมนะ คลิกดูเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับคนสุดท้ายท้ายสุดเลย เพิ่มเติมให้ครับเอา โอเคครับท่านผู้ชมสองหมื่นสองครับโคมแม่ลูกลูกสาว น่าซื้อครับเอาไปเลี้ยง สวยมากครับสวยมากชุดนี้สวยครับน่าเลี้ยงครับ เอาครับชุดนี้เป็นควายของตะบุญศักดิ์หลง มีอยู่สามตัว นอกนั้นขายไปหมดแล้ว นะเหลือสามตัวสุดท้าย ถูกถูก แต่ควายดี นะตลาดนัดแห่งนี้ไม่ต้องห่วง วันนี้ก็ถูกเอา เจ็ดพัน ตัวผู้ น่ารักน่ารักเอาไปจับสัตว์อายุแปดเดือนราคาเจ็ดพันครับ ท่านผู้ชม เจ็ดพัน เจ็ดพันมารับได้เลยที่ตลาด ความสูงก็ประมาณร้อยยี่สิบเป็นตัวผู้อายุแปดเดือนครับตัวแรกเอ้า รอดีจังเลย ไม่แพงนะครับ เจ็ดพัน ครับ เอาไปเลี้ยงอ้วนนะเอาไปขายหมื่นกว่าบาทก็ได้กำไรแล้วครับท่านผู้ชม อืมสบายเลยเอ้าไม่แพงครับวันนี้ มีแต่ชุดดีๆตัวดีๆ เจ็ดพัน ถ้วนครับสูงร้อยยี่สิบ บวกลบอายุแปดเดือนครับ เอาไปดูตัวที่สอง ตัวนี้ ตัวนี้ เก้าพัน ตัวนี้ เก้าพัน นี่ครับอาจจะดูผอมหน่อยไปเลี้ยงอ้วนก็มีกำไร อยากได้กำไรก็ซื้อควายผอมไปเลี้ยง อยากขาดทุนก็ซื้อควายอ้วนไปแพงๆ <laughs> เอา อันนี้ผอมๆ ตัวเมีย เก้าพัน เอาไปเลี้ยงเล็มหญ้า ฉีดยาถ่ายพยาธิ รับรองหมื่นกว่าบาทหมื่นเท่าไหร่ไม่รู้หมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าได้หมด นะครับเอาไปเลี้ยงนะท่านผู้ชมเอาไปเลี้ยง ผอมๆอย่างนี้แหละ มีกำไรดีควายผอมอ่ะ เก้าพันครับสูงประมาณร้อยยี่สิบสองบวกลบ มีอายุแล้วล่ะอันนี้ปีแล้วนะปีกว่าๆแล้ว อ่ะ ตัวที่สอง ส่วนตัวที่สามเป็นตัวผู้ ครับเมื่อกี้ตัวเมียนะท่านผู้ชมเอาไปเลี้ยง นี่ตัวผู้ โอ้อันนี้สูงดีจังเลยอ่ะ โย่งจังเลย อู้ หล่อนะเนี่ย ตัวนี้หล่อนะครับหมื่นกับแปดร้อย อู้สูงดีจังเลย อู้ตัวนี้น่าเอาท่านผู้ชมหมื่นแปดร้อยเอง โทรมาครับโทรมาโทรหาอ่าตาบุญศักดิ์หลงนะตัวนี้ ลองเดียวเชียร์มากๆเลยเนี่ย เอายกทั้งสามตัวก็ลดได้ โอ้ย รอ น่าซื้อครับตัวนี้ โอ้คอกไม่เต็มซื้อไปแล้วเนี่ยลองเดียวอ่ะ หมื่นกับแปดร้อยครับเป็นควายตัวผู้ สูงร้อยยี่สิบสองบวกลบ เอาไปจับสัตว์เอาไปเลี้ยงไว้ ในคอกได้ครับ เลี้ยงยังไงก็มีกำไรไม่ขาดทุนครับตัวราคาประมาณนี้นะ เอาโอเคครับมีอยู่สามตัวนะครับ ควายของตาบุญศักดิ์หลง เจ็ดพัน เก้าพัน แล้วก็หมื่นแปดร้อยครับผม เอาครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นควายของคุณตาจรูน นะ เป็นตัวเมีย อายุยังน้อยอยู่แต่ว่าเพิ่นท้องแล้วนะครับท้องประมาณสามเดือนท่านผู้ชม อ่ะควายสาวแต่ว่าเพิ่นท้องเร็วไง ความสูงก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกลบโดยประมาณ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าอัพอยู่แล้วแต่ว่าไม่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบนะครับยังไม่ถึง โดยประมาณ ท้องประมาณสามเดือนครับควายตัวเมีย เปิดไว้สองหมื่นสองพัน ต่อรองเอากับคุณตานะตาจรูน เอาท่านผู้ชมน่าซื้อครับตัวนี้ ต่อรองเอาครับ ท้องแล้วนะเอาควายสาวท้องท้องท้องแรกนี่แหละไปเลี้ยงเขาท้องแต่เด็กหน่อยนะ แต่ว่าก็ใช้ได้ตัวเมียนะยาวดี อ่ะสองหมื่นสองครับตัวนี้ อายุก็ประมาณสองปีกว่าๆนิดๆน่าจะท้องตั้งแต่สิบแปดเดือนแหละโดยประมาณนะ อันนี้สองปีกว่าตัวเมียนะท้องแล้ว อ่ะ ประกันท้องประมาณสามเดือนครับผม เป็นควายของคุณตาจรูนเอาโอเคครับชัดเจน อันไหนไม่ครบถ้วนนายฮ้อยคนไหนลองเดียวแจ้งข้อมูลไม่ครบถ้วนก็โทรสอบถามกับนายฮ้อยโดยตรงนะครับผม เอาครับท่านผู้ชมสุดท้ายท้ายสุดอยู่บนรถ เป็นตัวเมียนะ อายุประมาณเก้าเดือนสิบเดือนนี่แหละสูงก็ร้อยยี่สิบโดยประมาณ นะครับอยู่รถอยู่รถแต่เห็นอยู่ เป็นควายของตาจรูนนะครับอีกหนึ่งตัว หมื่นถ้วน ราคาที่ต้องการคือหนึ่งหมื่นถ้วน เอา ใครอยากเอาควายตัวเมียไปเลี้ยงมาเอาได้เลยนะครับโทรมาสอบถามต่อรองกับคุณตาจรูนสวยอยู่นะตัวนี้สวย น่ารักเลย ไม่แพงไม่แรงครับหมื่นถ้วนครับผม ตัวสุดท้ายท้ายสุดของตลาดนัดโคกระบือแห่งนี้ ที่เหลือคือซื้อขายกันไปแล้วขึ้นรถมันหมดแล้วท่านผู้ชมเหลือแค่นี้แหละ วันนี้ไม่เยอะมาก เพราะว่าเอาขึ้นรถกันไปหมดแล้วครับ เอาหมื่นถ้วนครับตัวสุดท้าย ถ่ายได้ประมาณนี้อยู่บนรถครับผม เป็นควายของคุณตาจรูนสูงร้อยยี่สิบบวกลบ เป็นควายตัวเมียครับ สวยเลยสวยเลย น่าเลี้ยงครับครับท่านผู้ชมมาถึงช่วงท้ายของรายการตลาดนัดโคกระบือ อ่าบ้านวังบัน นะครับอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ก็ใครมีควายมีวัวก็เอามาขายนะครับวัวไม่ได้ถ่ายแต่ว่าเน้นถ่ายควายเพราะว่าวัวอยู่บนรถครับท่านผู้ชมโอเคครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยแล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ